สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชยู Channel ค่ะกับรายการ Voice Book by พิชิเรื่องเล่าจากเสียงอ่านที่มากับจินตนาการของคุณ มาต่อบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามกันนะคะ เดินทางกันจนมาถึงบทที่สิบเอ็ดแล้ว บทที่แล้วก็จบลงไปตรงความคลางแคลงใจของหลายๆคนนะคะแล้วก็เสียง ที่ตะโกนออกมาของหลางเฟิงว่าให้ดับไฟ ทำไมถึงต้องดับไฟดับไฟเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น มาฟังกันต่อในบทนี้ค่ะกับบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆสอง บทที่สิบเอ็ด ตะขาบขนหิมะ ดับไฟฉาย ผมฟังแล้วก็งงมาก รีบมองไปทางหัวเหอช่างเพื่อขอความเห็น หัวเหอช่างเห็นผมมองไปกลับเป็นฝ่ายถามผมว่า ดับหรือไม่ดับดีล่ะ ในอ้วนนั้นดับไฟฉายไปแล้วแล้วก็พูดว่า ลองเชื่อดูดับไฟดูก่อน ผมดับไฟฉายทันที พวกหัวเหอช่างก็ทยอยดับตาม รอบตัวของเรานั้นมืดสนิทลงในฉับพลัน พวกเรารีบเงยหน้าขึ้นมองเพดาน เริ่มแรกนั้นยังมืดอยู่ มองอะไรไม่เห็น ในอ้วนกำลังคิดจะด่าคน ทันใดนั้นด้านบนก็สว่างขึ้น พวกเรามองเห็นทันที แสงเล็กๆสีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนรวมตัวกันอยู่บนเพดานอย่างถี่ยิบ มองผ่านๆเหมือนกับทะเลดาวบนท้องฟ้า หัวเหอช่างมองแล้วก็บอกว่าเป็นแผนที่ดวงดาว ส่วนในอ้วนบอกว่าเป็นไข่มุกราตรี แต่ผมดูแล้วไม่น่าใช่ เพราะมันเคลื่อนไหวได้ มันคือแมลงนั่นเอง แมลงแมลงอะไรอ่ะ ในอ้วนหน้าตื่น คงจะนึกถึงด้วงศพ หิ่งห้อยหรือเปล่า ไม่ใช่แสงหิ่งห้อยจะกระพริบ ฉันไม่ ยังไม่ทันสิ้นเสียง ผมก็พลันรู้สึกคันที่ต้นคอเหมือนมีตัวอะไรตกลงไปในคอเสื้อ รีบเอื้อมมือจับ คลำเจอตัวอะไรเป็นก้อนพอออกแรงบีบก็ตายคามือ ผมคีบสิ่งที่ตกอยู่ต้นคอของผมออกมาด้วยนิ้ว เปิดไฟฉายดูก็ขนลุกซู่ทันทีรีบโยนทิ้งลงพื้น มันเป็นแมลงตัวยาวเท่าฝ่ามือ รูปร่างคล้ายตะขาบ หัวท้ายมีหนวดยาว ลำตัวผอมยาว แบ่งเป็นสิบห้าข้อ บนหลังทุกข้อมีจุดสีเขียว แต่ที่ต่างจากตะขาบก็คือ ขาของหนอนนี่ยาวมาก แทบจะยาวเท่ากับลำตัวของมัน และมีเยอะมาก งอกอยู่สองข้างลำตัวเหมือนกับขน แมลงชนิดนี้ชื่อตะขาบบ้านขายาว ไอ้แมลงนี่น่ากลัวมาก เล่าขานกันว่า ถ้าโดนไอ้ตัวนี้ไต่ตัว บริเวณที่โดนไต่นั้นจะเน่าหมด ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ไอ้ตัวนี้ชอบมุดเข้าหูคนเป็นที่สุด ผมรู้สึกคันยิบที่หัวอีกครั้ง พอเอามือลูบดูก็เจออีกตัวตกลงมาจากข้างบน ผมร้องลั่น รีบปัดมันทิ้ง แล้วก็สวมฮู้ดของชุดปีนเขา พอส่องไปดูที่พื้น บ้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าบนพื้นมีไอ้ตะขาบบ้านี่ไต่อยู่จนเต็มตั้งแต่เมื่อไหร่ พร้อมกับมีจำนวนมากกว่าที่ทยอยร่วงตกลงมาจากด้านบนไม่หยุด หัวเหอช่างนั้น กระโดดย้องแยงขึ้น ปัดสิ่งที่อยู่ตรงคอไม่หยุด ในอ้วนหยิบกะละมังขึ้นมาครอบหัว อีกมือหนึ่งใช้พลั่วสนามฟาดรัวๆ ผมเห็นเยี่ยเฉิงมือกุมหัว จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเขา เมื่อดึงมือออกดูก็เห็นว่ามีสองสามตัวไต่เข้ารูหูของเขาไปแล้ว เราวิ่งพลางปัดพลาง แต่ที่ไหนๆก็เหมือนมีฝนตก ตะขาบขายาวร่วงลงมาไม่ขาดสาย ขณะที่เรากำลังจะเป็นบ้ากันอยู่แล้ว ทันใดนั้น พลึบ หุ่นโคมตัวหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปก็สว่างขึ้น ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุด พวกตะขาบขายาวก็มีปฏิกิริยาขึ้นทันที มันเริ่มพุ่งไปหาแสงไฟอย่างฉับพลัน เสียงของซุนจือดังมาจากไกลๆว่า นายท่าน ช่วยกันจุดไฟ ตะขาบพวกนี้จะวางไข่บนสิ่งที่อุ่น อย่าปล่อยให้ร่างกายอุ่นกว่าสิ่งของรอบตัว ที่แท้ก็ซุนจือนั่นเอง ผมกับนายอ้วนได้ยินดังนั้น จึงรีบจุดหุ่นโคมที่อยู่ข้างๆทันที สิ่งนี้แกะสลักขึ้นจากหินเป็นรูปคนแบกอ่าง ในอ่างคือไส้ตะเกียง หุ่นโคมสูงเท่าคนจริง ผมควักไฟแช็กขึ้นมาจุดไฟที่ไส้ เปลวไฟเริ่มจากเล็กๆ แต่เมื่อน้ำมันหมื่นปีเริ่มละลายไป ก็เริ่มลุกแรงขึ้น ตะขาบขายาวในน้ำมันเมื่อเห็นเปลวไฟก็กลูเข้าหาอย่างไม่ลังเล มีสองสามตัว พันเข้าหากัน โดนไฟไหม้ แตกเสียงดังเปรี้ยเปรี้ย ด้านบนนั้นยังมีตะขาบตกลงมาอยู่ประปราย แต่ส่วนใหญ่จะตกไปทางโคมไฟพวกนั้น พวกเราใช้มือป้องหัวพลางวิ่งไปข้างๆแสงไฟ วิ่งได้ไม่กี่ก้าวก็เจอหลางเฟิงกับซุนจือ หลางเฟิงนั้นล้มลงอยู่กับพื้นกำลังชักไม่หยุด ซุนจือคลำอยู่ที่ท้ายทอยของเขาพลางช่วยปัดหนอนตามตัว ผมวิ่งตรงไปหาถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาตอบว่า แย่แล้วมันไชเข้าไปในสมองเข้าไปลึกเกินล้วงออกไม่ได้ ผมรีบถามซุนจือว่ามีทางช่วยไหม เขาว่าที่หมู่บ้านเขา หากใครโดนหนอนขนหิมะนี่เล่นงานเข้าแล้วก็ เป็นตายก็ยังไม่อาจรู้ได้ ผมรีบเปิดตาหลางเฟิงดูเขาไม่ตอบสนองแล้ว น่าหนักใจจริงๆพานจือตะโกนเรียกจากไกลๆให้พวกเราไปหา ผมบอกซุนจือว่า อย่าเพิ่งสนใจไปรวมพลกันก่อนในหัวของคุณน่ะไม่เป็นไรใช่หรือเปล่า ซุนจือพยักหน้าถามอย่างงุนงงว่า ผมหมดสติไปได้ยังไง ที่จำได้คือพวกคุณจะระเบิดภูเขาแล้วที่นี่ที่นี่คือที่ไหน พานจือได้ยินจึงพูดแทรกขึ้นทันทีว่า นายนี่เลอะเทอะใหญ่แล้ว พวกเราแค่อยากจะจุดพลุฉลองแต่ดันเจอหิมะถล่ม มีก้อนหินตกลงมาโดนหัวนายก็เลยหมดสติ พวกเราโดนหิมะพามาถึงที่นี่เหมือนกับเป็นศาลเจ้าอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ซุนจือนั้นนึกอยู่สักครู่ แล้วก็บอกว่า เขาจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ต่อว่าเรายกใหญ่ว่าจุดพลุในภูเขาหิมะได้ยังไงกันเป็นเรื่องบ้าระห่ำจริงๆในอ้วนนั้นทำท่าจะพูดต่อ ผมกลัวว่าเรื่องจะไปไกลโดยไม่จบ จึงตบไหล่เขาแล้วก็พูดว่า พอเถอะเรื่องนี้เอาไว้ค่อยว่ากันรีบไปรวมตัวกันก่อนดีกว่า ว่าแล้วผมกับในอ้วนก็ช่วยกันยกหลางเฟิงเพื่อหามไปหาพ่านจือ แต่หลางเฟิงนั้นตัวโตมาก เราสองคนนั้น แทบจะใช้แรงทั้งหมดจึงพอจะพยุงเขาลุกขึ้นนั่งได้ หลางเฟิงกำลังชักศีรษะตั้งตรงไม่ได้ เอียงไปข้างหนึ่ง ผมนึกในใจว่ายังไงก็ต้องดึงให้ยืนขึ้นก่อน ขณะนั้นเองในอ้วนก็พลันขมวดคิ้ว ผมมองตามสายตา พบว่าบริเวณท้ายทอยของหลางเฟิงนั้นมีร่องรอยถูกฟาด แม้จะไม่ชัดแต่หากตั้งใจดูก็จะเห็น นี่แสดงว่าหลางเฟิงไม่ได้โดนพิษ แต่โดนฟาดสลบ ผมมองไปทางซุนจือที่กำลังสะพายเป้ กำลังคิดจะถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ในอ้วนก็พลันทำเสียงบอกให้ผมอย่าเพิ่งพูด ผมมองแววตาของนายอ้วน ไม่รู้เจตนาของเขา แต่ก็ส่งสัญญาณตอบพร้อมกับหามหลางเฟิงเดินตรงไปทางพ่านจืออย่างยากเย็น ฝ่าความมืดไปช่วงหนึ่ง ก่อนพวกเราจะถึงบริเวณโคมไฟของพ่านจือ พวกเฉินผีอาซื่อรออยู่ตรงนั้นแล้ว ยกเว้นเหมือนโยผิง ผมถามพ่านจือว่า เสี่ยวเก้อนั้นหายไปไหน พ่านจือทำหน้างงก่อนจะถามกลับมาว่า อยู่กับพวกคุณไม่ใช่เหรอผมไม่เห็นเขาเลยอ่ะ พวกเรา พบว่าเหมือนหยวผิงหายไป ร้องเรียกหลายครั้งก็ไม่มีเสียงตอบ ในอ้วนกับพ่านจือจึงเตรียมจะออกไปหาแต่ผมห้ามเอาไว้ ให้ดูคนเจ็บก่อน และไม่อยากให้แยกกัน ทุกคนเห็นด้วยมาล้อมวงกันข้างหลางเฟิง เฉินผีอาซื่อตรวจอาการของหลางเฟิงครู่หนึ่ง ด้วยนิสัยจิ้งจอกเฒ่าของเขา ผมเห็นเขาแทบจะเจอบาดแผลที่ท้ายทอยของหลางเฟิงในทันที แต่ไม่มีสีหน้าแปลกใจแม้แต่น้อย เพียงชำเลืองมองผมแวบหนึ่ง ไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่ ผมพลันรู้สึกไม่เข้าท่าแล้ว มันไม่ถูกนะเนี่ย คนที่หามหลางเฟิงกลับมาเมื่อครู่ก็คือผมกับนายอ้วน ใช้หลักเชื่อมโยงทั่วไป เฉินผีอาซื่อไม่น่าจะสงสัยซุ่นจือที่เราจ้างมาจากหมู่บ้านบนเขา นั่นแสดงว่าเขาอาจเข้าใจว่าคนที่ทำร้ายหลางเฟิงเป็นผมหรือนายอ้วนคนใดคนหนึ่ง หรือว่าทั้งสองคน ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้เขาจะเตรียมการอะไรไว้ให้พวกเรา ก็เป็นเรื่องที่พูดยากแล้ว ตามจริงซุ่นจือนั้นเป็นทหารเก่า จะฟาดหลางเฟิงให้สลบนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่เขาคงกลัวความไม่แน่นอนของสถานการณ์จึงแกล้งทำตัวซื่อๆไม่รู้เรื่อง ตบตาพวกเราเอาไว้ ความรู้สึกของผมตอนนี้รู้สึกสับสนไปหมด ซุนจือวางหลางเฟิงให้นอนลง หยิบไม้จิ้มฟันสองอันออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ถ่างหูของเขาเขี่ยตะขาบขายาวตัวที่อยู่ข้างในออกมาโยนลงพื้น เนี่ยอ้วนตามไปกระทืบซ้ำจนตายคาที่ ซุนจือบอกพวกเราว่าตะขาบชนิดนี้พวกเขาเรียกว่าขนหิมะ เป็นสมุนไพรจีนที่หายาก ปกติพวกมันจะมีชีวิตอยู่ใต้แนวหิมะ เหนือแนวหิมะขึ้นมาก็ไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าทำไมที่นี่ถึงมีจำนวนมากมายขนาดนี้ สมองของหลางเฟิงคงโดนชอนชัยคาดว่าจะทนอยู่ได้อีกไม่นาน ปกติแล้ว เรื่องที่ว่ามีตัวอะไรเข้าหูแล้วก็เข้าสมองนั้นเป็นเรื่องเหลวไหล ผมคลำดูบริเวณด้านนอกขากรรไกรล่างของหลางเฟิง พบอาการบวมแดง จะต้องเกิดจากพิษตะขาบขายาวที่กัดในหูของเขา ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่ซุนจือว่า แต่ตะขาบพวกนี้มาจากไหนกัน ไม่เข้าใจเลยจริงๆในอ้วนนั้นเงยหน้ามองเพดานแล้วก็พึมพำว่า วังฉางไห่ รู้ได้ยังไงกัน ว่าเราจะลมควันเจ้าเต่าตัวนั้น ผมนึกในใจว่า เรื่องนี้น่ะมันเป็นของแน่อยู่แล้ว ก็ในเมื่อฝังเต่าหินแม่เหล็กไว้ตำแหน่งลึกสุดของสุสาน ก็แสดงว่าต้องการให้โจรขุดสุสานมาพบแล้วก็ทำลายทิ้ง ไม่ว่าจะเผาหรือว่าทุบ คาดว่าต้องกระตุ้นให้แล่ฉงเชียงทำงานได้เหมือนกัน ปลุกตะขาบขายาวที่ซ่อนอยู่ใต้กระเบื้องหลังคาวังออกมาเล่นงาน แต่ถ้าเป็นคนที่เคารพต่อตำหนักวิญญาณ ไม่ลงมือทำลาย เต่าหินแม่เหล็ก ก็จะยังอยู่ตรงนั้น ตำหนักที่พิมานเมฆก็จะยังปลอดภัยชั่วนิรันดร์ หัวเหอช่างนั้นมียาติดตัวมาเขาฉีดให้หลางเฟิงหนึ่งเข็ม บอกว่าช่วยรักษาชีวิตได้ชั่วคราว เมื่อฉีดเสร็จพวกเราก็ถอดเสื้อนอกของหลางเฟิงออก ปัดตะขาบที่ขดตัวอยู่ในเสื้อทิ้งจนกระทั่งหมด พันจือพูดกับเฉินผีอาซื่อว่า สื่ออากง ตะขาบนี่มีพิษร้ายพวกเราควรรีบไปจากที่นี่ ถ้าถูกต่อยอีกที ยาจะไม่พอใช้แล้ว เฉินผีอาซื่อมองดูรอบตัวขมวดคิ้วมุ่น เย่เฉิงก็ถอนหายใจ เล่าเรื่องที่พบว่าพวกเราถูกขังให้พานจือฟังอีกรอบหนึ่ง พานจือฟังแล้วก็ไม่เชื่อ เย่เฉิงกำลังจะพูด ซุนจือก็ร้องฮือขึ้นมาพูดว่าแปลก ผมหันกลับไปดู ที่แท้แสงไฟไกลๆจากหุ่นโคมดวงแรกที่เขาจุดนั้นดับหายไปในความมืดแล้ว ซุนจือขมวดคิ้วตบไหล่ผมทีหนึ่งบอกให้ดูอีก ผมเห็นเปลวไฟของหุ่นโคมดวงที่สองที่ผมเป็นคนจุดก็เริ่มสาย คล้ายกับมีคนเดินเฉียดมันทำให้เกิดลม ในตำหนักนี้นั้นไม่มีลมแน่ๆ ถ้าไม่มีสิ่งใดเดินผ่านมันไม่มีทางเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ผมนึกว่าเหมือนหยวผิงกลับมา กำลังจะร้องเรียก แต่ในอ้วนกลับปิดปากผมไว้ ผมเห็นในแสงเงาของเปลวไฟปรากฏโครงร่างของคนขึ้นอย่างเลือนลาง รับรองว่าไม่ใช่เหมือนหยวผิง เพราะเงานั้น สูงใหญ่เหลือเกิน ผมรู้สึกไม่เข้าท่า แต่เงานั่นพล่ามัวเกินไป มองดูรูปทรงจริงๆก็ไม่ออก เฉินผีอาซื่อก็เพ่งมองอยู่หลายครั้ง ทันใดนั้นเขาก็สะบัดมือ ปาลูกเหล็กหนึ่งลูกออกไป แฉลบผ่านเปลวไฟบนหุ่นโคมที่อยู่ไกลมาก ลมแรงกระชากเปลวไฟให้สว่างวาบขึ้นทีหนึ่ง พวกเราก็เห็นทันทีว่ามีเงาของคนคนหนึ่งที่ลำคอยาวจนผิดเพี้ยน ยืนอยู่ข้างๆหุ่นโคมตัวนั้น ค่ะก็จบบทที่สิบเอ็ดลงตรงนี้นะคะ เงาที่เห็นนั้นจะใช่คนหรือเปล่า และถ้าไม่ใช่มันคือสิ่งใด มาฟังคำตอบกันในบทหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแวะไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ Facebook backslash Peachii book ค่ะ P E A C H I I B O O K แล้วพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ